พาไอ้ไต่มาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ทุกคน ซอยนาทองครับทุกคน ร้านขายข้าว มาทำอะไรนี่สงสัยเขามาลอกท่อทุกคน อ๋อเขาล้อมอเตอร์ไซค์มาทำ
ครับผม
ก็ชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า มาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ซอยนาทอง บรรยากาศซอยนาทอง เอาชมแค่นี้ก่อนนะครับ บรรยากาศวันอังคาร